อยากรู้ราคานะครับ อยากรู้ราคาให้กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมขายนะครับ ก็บอกราคานะครับ มาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้นะครับตีขอเปิดเป็นไม้แรกเลยนะครับ ของตีขายอยู่ที่ 1,70,000 บาทนะครับ เหรียญละนะตีขายนะ 1,70,000 บาทนะครับ จะเป็นเหรียญพิเศษนะครับ ซึ่งไม่ใช่เหรียญธรรมดานะครับโอเคครับ ของเพื่อนๆนะครับ มีแบบธรรมดานะครับ อยากขายเท่าไหร่ใส่ราคานะครับ มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเลยครับ มาขายกันพร้อมๆกันนะครับ ของตีเปิดเป็นไม้แรกนะครับ ตีขายออกนะครับ เป็นเหรียญแบบพระเศียรตรงเนาะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยคือหันไปทางเดียวกันเลยนะครับ ของตีปล่อยอยู่ที่นะครับ1 ล้านกับอีก 70,000 บาทนะครับ ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆที่มีเหรียญพญาครุฑ2517 แบบธรรมดานะครับ จะขายเหรียญละเท่าไหร่นะครับ ใส่ราคากันเข้ามาไว้ได้เลยนะครับ เว้นแต่เพื่อนๆเนี่ยบอกว่าเอ้ยอยากรู้ราคาก่อนนะครับ ก็สามารถนะครับแชร์ออกไปก่อนได้นะครับ เพื่อดูสถานการณ์ว่าเฮ้ยคนนู้นเปิดเท่านี้คนนี้เปิดเท่านั้นนะครับ มาครับใครพร้อมขายตอนนี้ขอดูหน่อยครับ เพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับ บอกกันก่อนเลยนะครับว่าพร้อมขายนะครับใครมีพญาครุฑ2517 แบบธรรมดานะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับ ว่าจะขายที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนของตีนะครับมีแบบไม่ธรรมดานะครับ ปล่อยอยู่ที่ 1,70,000นะครับ เป็นแบบพิเศษนะครับ หายากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆมีธรรมดานะครับ รีบบอกราคากันมาเลยนะครับ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าไม่รู้ราคานะครับ ก็กดแชร์ไปก่อนได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยที่รู้ราคาดีแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับพิมพ์ราคานะครับมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆครับ มีใครจะขายเป็นท่านที่ 1 เปิดเลยนะครับ ที่ขายนะครับเหรียญพิเศษ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาเนี่ยตีมีเป็นพันเหรียญ2517 ครุฑธรรมดานะครับตีมีเป็นพันเหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นครุฑแบบพิเศษแบบนี้ตีมีแค่เหรียญเดียวนะครับตีปล่อยอยู่ที่ 1,70,000เป็นแบบพิเศษนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีนะครับจะขายเท่าไหร่ใส่ราคามาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการกดหัวใจนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆต้องการขายเท่าไหร่ใส่ราคากันเข้ามานะครับ ถ้าเกิดยังไม่รู้ราคาก็กดแชร์ไปก่อนได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดรู้ราคาแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับพิมพ์ขายกันเข้ามาได้เลยนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆจะเปิดที่เท่าไหร่นะครับตีเปิดเป็นคนแรกที่ 1,70,000นะครับอ่ะอีกทีนึงสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าไม่รู้ราคานะครับให้กดแชร์นะครับ แต่ถ้ารู้ราคาแล้วก็สามารถพิมพ์เสนอขายเข้ามาในไลฟ์สดได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่พร้อมขายแล้วนะครับ ใส่ราคาเข้ามานะครับ ประเด็นการขายได้อยู่ที่ราคานะครับ ของตีนะครับตีขายที่ 1,70,000นะครับ ของตีเป็นเหรียญพิเศษ ซึ่งไม่ธรรมดานะครับ ตีปล่อยที่ 1,70,000นะครับ ถ้าถูกกว่านี้ตีก็ไม่ขายนะครับ ส่วนเหรียญพญาครุฑ2517 ธรรมดาเนี่ยตีมีเป็นพันเหรียญ ตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ราคา drop ลงมานะครับ เพื่อนๆที่มีนะครับ มากันเลยครับ จะขายเท่าไหร่รีบใส่ราคากันเข้ามาเลยครับ มาเลยครับสำคัญที่ราคานะครับสำคัญที่ราคาเนาะ เพื่อนๆที่พร้อมขายนะครับโอเคครับเพื่อนๆที่พร้อมขายแล้วนะครับ ให้กดโทษนะครับโทษนะครับ เพื่อนๆที่พร้อมขายแล้วนะครับก็สามารถนะครับบอกราคานะครับเข้ามาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มั่นใจราคานะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับกดแชร์ออกไปก่อนได้นะครับเพื่อนๆที่ไม่รู้ราคากดแชร์นะครับส่วนถ้าเพื่อนรู้ราคาแล้วนะครับก็สามารถนะครับปักราคาได้นะครับท่านที่1นะครับคุณเหมียวนะครับปล่อยอยู่ที่นะครับ50,000 บาทนะครับเห็นไหมครับคุณเหมียวนะครับปล่อยอยู่ที่ 50,000นะครับมากันเลยครับติก็จะปักหมุดนะครับโฆษณาให้กับคุณเหมียวนะครับตอนนี้นะครับคนแรกในไลฟ์เราก็จะเป็นคุณเหมียวเนาะปล่อยที่ 50,000นะครับติก็จะโฆษณาให้กับคุณเหมียวเป็นเวลา50 วินาทีนะครับมากันเลยครับคนต่อไปนะครับจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับใส่ราคากันเข้ามาเลยครับ คุณสาวนครปฐมนะครับก็ปล่อยที่ 50,000 เช่นเดียวกันนะครับขอเป็นคิวที่2นะครับก็ให้หมดเวลาตรงที่36 วินาทีนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวรายต่อไปก็จะขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับรีบใส่ราคากันเข้ามานะครับรันตามคิวเลยนะครับของตีนะครับเป็นเหรียญพิเศษเขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรงนะตีขายที่ 1,070,000 ไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียว ของตีขายที่ 1,070,000 เนาะไม่ลดแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับตอนนี้นะครับ16 วิสุดท้ายนะครับของคุณเหมียวนะคุณเหมียวเปิดมาที่ 50,000 บาทนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นเหรียญธรรมดาหรือเป็นเหรียญพิเศษนะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับคุณเหมียวนะครับขออนุญาตนะครับโฆษณาให้กับคุณสาวนครปฐมก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้นะครับเริ่มการโฆษณานะครับให้กับคุณสาวนะครับนครปฐมนะครับคุณสาวนครปฐมนะครับปล่อยอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับที่รู้ราคาแล้วนะครับจะขายกันที่เท่าไหร่นะครับให้ใส่ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆถ้ายังไม่ทราบราคานะครับก็สามารถนะครับกดแชร์ออกไปก่อนได้นะครับ เหรียญธรรมดาของตีนะครับมีเป็นพันเหรียญถ้าเป็น2517ทั่วไปนะครับเหรียญทั่วไปตีมีเป็นพันเหรียญนะครับส่วนถ้าเป็นเหรียญพิเศษตัว1 ล้านกับอีก 70,000เนี่ยตีมีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับมากันเลยครับมีคนดั้มราคานะครับของคุณสาวนครปฐมแล้วนะครับคุณอ้อนะครับดั้มราคาลงมานะครับเหลือที่นะครับ 45,000 บาทนะครับแต่ก่อนจะไปรัน1คิวคุณอ้อนะครับต้องรอสักครู่นะครับต้องไปรันให้กับคุณชนิดาก่อนนะครับคุณชนิดานะครับมี1เหรียญนะครับต้องการปล่อยนะครับที่ 50,000 บาทนะครับ คุณชนิดานะครับมี1เหรียญต้องการปล่อยนะครับที่ 50,000นะครับคุณต้นอ้อรอแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ พิมพ์ราคาก่อนนะครับจะได้เสนอราคานะครับให้กับ 60 ล้านคนเห็นก่อนเลยนะครับมากันเลยครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครพอใจราคาของคุณนะครับชนิดานะครับก็สามารถนะครับติดต่อขอซื้อคุณชนิดาได้นะครับคุณชนิดานะครับปล่อยอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับมากันเลยครับเพื่อนๆครับใส่ราคาก่อนได้โฆษณาก่อนนะครับไม่ใส่ราคามาก็อดโฆษณานะครับมากันเลยครับตอนนี้ถึงคิวคุณต้นอ้อแล้วนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราเปิดกันมานะครับมีเพื่อนๆ3ท่านนะครับปล่อยกันมาที่ 50,000 50,000 50,000นะครับ3ท่านด้วยกันนะครับต่อไปจะเป็นคิวของคุณต้นอ้อแล้วนะครับคุณต้นอ้อนะครับขายที่นะครับ 45,000 บาทนะครับ เพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เพื่อนๆที่รู้ราคาเพื่อนๆที่พร้อมแล้วนะครับ ก็ใส่ราคานะครับเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณต้นอ้อนะครับลดให้เหลือนะครับ 45,000 บาทแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถนะครับซื้อของคุณต้นอ้อได้เลยนะครับ มากันเลยครับเพื่อนๆมาให้เร็วมาให้ไวนะครับ ตอนนี้นะครับอ๋อเหรียญเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ว่าเหรียญปกติกับธรรมดาต่างกันอย่างไรนะครับ เหรียญปกติก็จะเป็นเหรียญเขาเรียกว่าพระเศียรอะไรนะ พระเศียรกลับใช่เหรียญปกติจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับครับ แต่ถ้าเหรียญไม่ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นเหรียญพระเศียรตรงครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับ ถ้าเกิดยังไม่ทราบราคาก็กดแชร์นะครับ ไม่ทราบราคาเนาะก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทราบราคาแล้วก็พิมพ์ราคากันเข้ามาได้เลยนะครับ เอาเป็นว่านะครับก่อนลงไลฟ์นะครับ ก่อนลงไลฟ์นะครับ เหรียญนี้นะครับติดขายให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะในราคานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับติจะขายให้เพื่อนๆนะครับที่ 107 บาทนะครับ ฟรีส่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเหรียญปกตินะติดขายให้เพื่อนๆที่ 107 บาท ถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ เป็นเหรียญปกติที่ติมีอยู่1,000เหรียญตอนนี้นะครับติขายให้กับเพื่อนๆนะครับที่ 100 กับอีก 7 บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ107 บาทนะครับก็สามารถพิมพ์รับได้เลยเนาะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ใครรับพิมพ์รับครับติขายให้ที่ 107 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะที่ไม่ใช่เป็นเหรียญพิเศษนะครับ ถ้าเป็นเหรียญธรรมดานะครับติขายที่ 107 บาทนะครับ เอา แถมฟรีส่งให้ด้วยเลยอ่ะแถมฟรีส่งให้ด้วยครับ ใครรับพิมพ์รับนะครับติขายให้ 107 บาทฟรีส่งเหรียญพญาครุฑธรรมดานะครับพญาครุฑ2517นะครับ ขายจริงครับติขายจริงที่ 107 บาท แล้วก็ฟรีส่งให้เรียบร้อยนะครับติขายที่ 107 บาท แล้วก็แถมฟรีส่งให้ด้วยใครรับพิมพ์รับเลยครับเพื่อนๆ107 บาท แล้วก็ฟรีส่งให้ด้วยครับฟรีส่งให้เลยครับ107 บาทครับติขายให้ 107 บาทฟรีส่ง ใครรับพิมพ์รับนะครับ ก่อนลงไลน์นะครับก่อนลงไลน์นะครับ ใครรับพิมพ์รับได้เลยครับติขายให้ที่ 107 บาท แล้วก็แถมฟรีส่ง แถมฟรีส่งนะครับ เหรียญพิเศษก็คือจะเป็นเหรียญพระเศียรตรงครับ พระเศียรตรงคือพลิกไปพลิกมาอยู่ด้านเดียวกันนะครับพลิกไปพลิกมาอยู่ด้านเดียวกันเนี่ยก็คือเป็นพระเศียรตรง พระเศียรกลับก็คือติมีอยู่หน้าร้านประมาณ1,000เหรียญนะครับ ขายอยู่ที่ 107 บาท แล้วก็แถมฟรีส่งให้เพื่อนๆด้วย ใครรับพิมพ์รับครับ107 บาทฟรีส่งนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวติกลับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเอาสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ มาขึ้นนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะครับ กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาสินค้าชิ้นใหม่นะครับ มาขึ้นไลฟ์กันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ เดี๋ยวเอาสินค้าชิ้นใหม่ เพื่อนๆรอแป๊บเดียวนะครับ กดติดตามกันไว้ก่อนเนาะ กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมสินค้านะครับ ชิ้นใหม่นะครับ มาขึ้นไลฟ์กันนะครับ เดี๋ยวจะเอาสินค้าชิ้นใหม่นะครับ มาขึ้นไลฟ์กันนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ